โอ้ น้ำขังเลยฝนตกเมื่อคืน เซนใช่เหรอ วันนี้ฝนตกอ่ะเมื่อวานยังแดดดีอยู่เลย มาวันนี้ฝนตกใช่ อังกฤษเป็นอย่างนี้ ฝน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน บางวันก็แดดบางวันก็ฝน บางวันก็ทั้งฝนทั้งแดดทั้ง ลูกเห็บลง อากาศแปรปรวนช่วงเนี้ย นี่เป็นประเทศอังกฤษเนี่ย ยังไม่มีสายไฟสายไฟเขาเอาลงดินหมด ที่เห็นนู้นเป็น Blackpool Tower เออ ทำเป็นเลียนแบบ ไอ หอไอเฟล ฝนตกวันเนี้ย แฉะหมด อ้าวร้านนี้ไปซะแล้ว เดินไปทำงาน เมื่อวานซื้อหวยยังไม่ได้ตรวจ วันนี้ สิบเอ็ดล้าน ตอนนี้จะเปิดเป็นร้านอะไรเนี่ย อ๋อ ร้านจิวเวลรี่ เคลตัน อ๋อ ย้ายมาจากถนนนู้นมาเปิดจิวเวลรี่ตรงนี้ เคลตัน ตรงนี้เป็นร้านขาย ของกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก โอ้ วันนี้ไม่มีอะไร เมื่อคืน กรุ๊ปคนจีนมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลย สงสัยมา งานเต้นรำ เออ เมื่อวานมีเด็กมากินสาไอ้สามคนแล้วมันกินไม่จ่ายมันวิ่งหนี มันบอกว่าเพื่อนแย่งเงินเนี่ย เออ ยังไม่ได้เอารูปในกล้อง ซี ซี ที วี มาโพสต์เลย เด็กเปรต เด็กฝรั่งอะ มานั่งกินแล้ววิ่งหนีไปเลย ไม่อยากรับเลยพวกเด็กอะ ทำข้าวให้กินแล้วหิวเออ ถ้าขอกินดีๆให้ได้อยู่แต่เนี่ย มากินแล้ววิ่งหนีไม่จ่ายตังค์เจอบ่อยแล้วฝรั่งฝรั่งขี้นกมันเยอะ ฝรั่งขี้กาก ถึงถึงร้านแล้ว แค่นี้แหละ